อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด ถือว่าสบายดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี มาวันนี้เข้าป่าหาเห็ดนะครับ เอฟ ซี นะ มาดูเห็ดระโงกครับเห็ดระโงกออกมาหรือยังไม่รู้นะ เอฟ ซี นะเลาะมังกรนะครับผม มายังไม่มา ตรงนี้เคยมีเห็ดระโงกออกนะ ตรงเวิร์กตรงนี้ เอฟ ซี เคยมีระโงกออก อืม อ่ะเออมาแล้วไอ้เหี้ย จัดแล้วสองดอกนะครับผมนี่ โอ้ ต้องหน่อยแต่ว่า เนี่ยงูขาวสองดอก พอหน่อยแต่ว่า โอ้โหโอ้โห ดอกแรกของปี นะเสีย อ่า เอาหน่อยพี่น้อยเถอะไปพอเอ้ย อืม อ่าเถอะ สองดอกนี่บ่ เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน นายสองดอกนี่นะสองดอกนะครับผม ก็โทษออกลายคนนี้ก็เลยเนาะ อืมเนาะ สองสองละ นี่เราละโงกขาวเนี่ยสวยๆนี่ อืมกลิ่นออกเลยกลิ่นละโงกขาว อืม เดี๋ยวว่าได้มีสองดอกนี่ ฮะ ผมว่าในมีสองดอกนี่แหละ ดอกแรกของปีนี้ หาดูดีๆก่อนนะเผื่อจะ เกิดขึ้นหลบๆซ่อน อืมมีเสียงหน่อย มา เอฟ ซี เจอเพาะเก็บเพาะนะครับผม อืมเพาะเอาแล้ววะ เจอเพาะเอาเพาะเจอลูกเอาละโงก มีเยอะหรือเปล่าเนี่ย สอง โอ้ เอฟ ซี นิดเดียว เสร็จละ อ้าวทุก มากันแน่เลยล่ะสู เออ เออ อืม อืม โอ้ย โอ้ย นี่ที่นะเห็ดระโงกเหลืองนะ ระโงกเหลืองระโงกเหลือง เหลืองโอ้ โอ้ เดี๋ยว เหลืองอารามงามตา อืม เขาแล้วทีนะ อ่ะ เขาก็พออยู่ อืมโอ้ หนุ่มไหมบอกก็มีไอ้นี่นะนี่ครับ บอกก็มีเอาไอ้นี่นะนี่ มาเดี๋ยวเอาก่อน ดอก เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว ตุ๊บ โจโจน อืม อ่ะ อ่ะ เฮ้ย เสียดายจุงเลยมามาไม่ทัน อ่ะ อ่ะ อืม อืม สวย ยังไม่เท่า อืม อึ๊บ มาเจอแล้ว เอฟ ซี เจอแล้วครับเจอแล้วนะครับ เฮ้ยอย่าโอ้ย ตายแล้วเร็วเร็ว อืม ฮะ ดอกที่สวย นกเหลือง เออใครอยู่ใครอยู่ครับผม น่าจะแห้วอันนี้ไม่แห้วนะครับผม ยุงเยอะจริงเลยยุงกันเลย อ่า อิด อิดอิด อ่าสามดอกเลย ฮึดอืม นี่เสีย เออ ได้พอแกงเลยจ้า พอแกงเลยจ้า พอแกงเลยจ้า ครับผมนี่ หนูจะแห้วเช้านี้นะครับผมมาอยู่ ไปต่อ อ่ะเจอแล้ว เอฟ ซี นี่ในเถาหน่อย เฮ้ย มาไม่ทันนะผม เอฟ ซี นะ เออ โอ้ เต็มเลยครับโอ้ โอ้ โอ้เต็มเลย งูอ่ะงูอ่ะ อ่ะ เออ เออ เฮ้ยหนึ่งโอ้ยเบาๆจนแตก สอง อ่ะ น่ากลัวเฮ้ย นี่สัญญพิษ สาม อ่ะ เอ้ยเขามัด สีเขียวเลยดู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 เถาหมดแล้ว อืม เกือบเถาเองนะเกือบเถาแล้ว แต่พอได้อยู่อ่ะเบาๆที่ใบมันจะพัง ยุงเพียบเลยยุงโอ้ อ่า อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ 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 อ่ะโอเคนะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เห็ดระโงกเหลืองระโงกขาวไอ้ทีนะ ยังออกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็พอได้อยู่ครับสวัสดีครับ